งานสอนราม อ้าว ศิษย์สำนักเดียวมาพบกันแล้วครับตอนนี้
หยุดเรื่องนี้สุริยราชันมึงไม่ต้องพูด มึงไอ้เพื่อนทรยศ
เฮ้ยเดี๋ยว กูไปทรยศอะไรมึงกูเพิ่งออกเนี่ย
มึงไปทำเรื่องไว้เนี่ย
เอาเหรอ เดี๋ยวก่อนมันหมายความว่ายังไง
สุริยราชัน มึงยกกองเข้ามาในครั้งนี้จุดประสงค์ของมึงคือสิ่งใดกันวะ
จุดประสงค์ของเราคือต้องการตัดหัวจากพระไตรภพพร้อมด้วยเทวิน
ฟังให้ดีนะองค์จอมกษัตริย์จากพระไตรภพคือท่านลุงของข้าพเจ้าส่วนคนที่ชื่อว่าเทวินคือท่านพ่อของข้าพเจ้าถ้าเกิดมึงอยากได้หัวของคนนั้นแล้วก็เอาชีวิตมึงเข้ามาแลกดิวะ
แต่พ่อมึงฆ่าพ่อกูตาย ถ้ากูให้มึงดีมึงคงไม่ดีหรอก คำว่าเพื่อนระวังมึงกูขาดกันฆ่ามัน
จัดการมัน
อ้าวเฮ้ย ครับทั้งบาดเจ็บไม่ค่อยสู้ไว้ครับ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้องชมการแสดงกันไปเรื่อยๆ เราเลิกกันตอนสนุกเราเลิกกันตอนดีครับ เราเลิกกันตอนประกาศเลิกครับ ส่วนทางด้านเทวินก็ยัง กังวลใจอยู่ครับ เพราะไม่พร้อมเท่าไหร่ ของจักรพรรดิไตรภพ อ้าวเฮ้ย อ้าว ก็มันต้องเชื่อช่วยมันครับ
เข้ามาขอโทษข้างใน
ในขณะที่ราชบุตรสุริยาราชัน กำลังจะเอาชีวิตครับเทวินเข้ามาขวางครับ ตอนนี้ดาบพี่ดาบน้องมาพบกันแล้วนี่ครับ นี่ครับ ดาบพี่ดาบน้อง
มองอะไร
แฝดพี่แฝดน้องครับนี่แตกต่างกันตรงหนวดนิดเดียวครับ
เมื่อยามที่ข้าพเจ้า จะลงดาบเอาชีวิตไอ้ชายผู้นั้น ท่านลุงมาขวาง ท่านลุงนามใด
รับรางวัลก่อนเลย นี่ครับ ขอเวลาสักนิดหนึ่งเอาน้องเอฟด้วยครับนี่ ขอบคุณนะครับ เมื่อคืนก็ยังแค้นใจก็ขัดขากันได้ เวลานิดหนึ่งนะครับกราบขอบคุณนะครับ ครับ ครับขอบคุณนะครับ รางวัลดีจังเลยครับพรุ่งนี้ขอเล่นรางวัลได้ไหมเนี่ย น้องเอฟนี้ครับเนี่ยไอ้หนูเนี่ยตรงนี้ คงเล่นไม่ได้ครับเพราะลิเกเราต้องนอนกลางวัน ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับ ไอ้ ถือว่ารับได้หมด ครับเวลานิดหนึ่งนะครับกลับขอบคุณ สำหรับคืนวันพรุ่งนี้ก็คงจะเดินทางไกลนี้ครับไปเมืองกาญ แล้วก็กลับมาครับวัดคลองขยันครับบางปะมา สุพรรณบุรี แล้วก็21วัดคลองเมืองกลางครับบางเลนครับพี่น้องนครปฐม ชมการแสดงกันต่อเลยครับ
ว่ายังไง
เราจะให้เจ้าฆ่าเด็กคนเมื่อสักครู่ไม่ได้ แต่ลักษณะของเจ้า มันก็บ่งบอกอยู่ว่าเพิ่งจะโตเป็นหนุ่มได้ไม่นาน ไหนที่ยกกองทัพมานอนหาความตายที่นี่วะ
จะบอกให้อาบุญก็ได้ ข้าพเจ้าสุริยะราชัน เป็นสายเลือดของเสด็จแม่สุนันทินี พร้อมเสด็จพ่อเทวัน
รนหาที่ตายแท้ๆจะบอกมึงให้รู้ไว้ด้วย ความจริงแล้วเทวันแห่งเขมรนครนั้น คือน้องชายของกู สิ่งใดคือเครื่องยืนยัน ว่ามึงเป็นน้องชายของเทวัน หากแม้ไม่มี กูจะตัดหัวมึงแน่
จะบอกให้ เครื่องยืนยันสิ่งนี้พอไม่รู้ บอกว่าเทวันเป็นน้อง มึงนามใด
กูมีนามว่าเทวิน
ไอ้เทวิน มึงคือศพที่สองศพแรกจักรพรรดิไตรภพไปมุดหัวอยู่ไหนวะ
โอ้เฮ้ย ไม่ต้องตามหาเยอะกูนี่แหละ จักรพรรดิไตรภพ
ตอนนี้ ลูกกับพ่อกำลังพบกันแล้วครับพี่น้อง
โทษที
ไอ้เด็กคนนี้แค่ยกกองทัพมาไม่
มึงเองเหรอวะ เจอสองคนเลย
เมื่อมีโอกาสพบกัน พระเอกเมืองชันวา
เดี๋ยว กูไม่เข้าใจอ่ะไอ้ชลวานี่คืออะไรวะ
ชาละวาเหรอ
เออ
ก็ชาละวันไง
อ๋อชลวาคือชาละวัน
เขาเรียกว่าคำผวน
อ๋อนี่มึงร้องกรผวนกับกูเลยเหรอ
ถูกต้อง
อ๋อ ไอ้นี่
มึงจะผวนทำไมวะ
เออ
เมื่อมีโอกาส พบกัน
ทำไม
พระเอกเมืองชันวา
กูเกลียดมึงเลยชลวา
ไอ้หนุ่มเมืองพุทธอยุธยา ต้องยืนตัวชา ไว้วัน แม่เจ้า เป็นลูกสุนัขที่ดี
ก็ใช่ไง
เรา คงจะมี คนส่วน
แม่เนื้อนวลให้ผัวประนาม น่าทำหนักน้ำคืนนั้น หรือเลือดคนของเราที่ข้าง หลงเหลือติดค้าง ในคัน มึงพูดอะไรของมึงวะ จะรู้สักที พระเอกของยอด อาญาธิยุทธ อะไรอ่ะคืออะไรเนี่ย มึงยังทะลวาได้เลยกูก็อายาธิยุทธก็อยุธยาไง กูอยากได้มั่งอ่ะ
เอามีอะไรบ้าง
ทุ่งยอดอายาธิยุทธให้มาพูดดวนมึงมาเล่นคำผวน พวกพ้องมากับลิเกอองทาง
เฮ้ยอ่างทอง
ให้ผม กระโดดชื่อกัน
มึงเล่นอะไรเล่นกูอะไรเนี่ย
กูร้องทีหลังกูเล่นคู่เลย
โหไอเด็กพิจิ
ผีจิต
ใครวะ ไอเด็กพิจิตรกูไม่อยากเจรจา
ทำไม
ฝีมือมีมาบ้างไหม ถ้าอยากจะสู้ ลองดูก็ได้ ว่าฝีมือของใครเข้าคัน
ฝีมือของใคร เข้าคันชีวิตพวกมึง มันถึงวาระต้องตายด้วยมือสุริยะ ราชัน เข้ามา
และแล้วการต่อสู้จริงๆเกิดขึ้นครับ เลยครับ
มา
และแล้วจากพี่ดาบน้องประทะกันขึ้น
ไอ้เทวิน
ก็ต้องกระเด็นกระดอนกันไปคนละทิศคนละทางเลยครับ
ตายวิ่งลงนรกไปแล้ว
เอาละครับ
ไอ้เทวินมันมีดาบดี ตามไปไม่ได้ ไอ้เทวันกูจะกลับไปฆ่ามึง
สิ่งที่ราชบุตรต้องการคือ